เป็นแก้วเป็นแสงอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าว LISA รอบเช้ากันค่ะ วันนี้วันพฤหัสก็ต้องสีฟ้าเท่านั้นนะคะ เพราะวันนี้นะคะลุคที่โตรอนโต Day สองนะคะ LISA ชีเสิร์ฟสีฟ้าคริสตัลเพชรวิบวับอีกแล้วค่ะ ตาอาจจะไม่แตกเท่าชิคาโก้นะคะ แต่ก็สู้แสงไม่แพ้กันค่ะ feel สาวเพิ่งกลับมาจาก night party เวอร์ชุด perform ที่เน้นขายสวยนะคะ รองเท้าเนี่ยเข้าเซ็ตสีสวยมากเลยนะ เหมือน LISA กำลังจะบอกว่าฉันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่สาวอีกต่อไปแล้วนะคะ บางคนถึงขั้นสงสัยว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรไหม เพราะชุดเนี่ยดูไม่เหมาะกับการเต้นเลย ชุดเดรสรัดรูปขนาดนี้นะคะ พอเต้นเนี่ยช่วงเบรกแดนซ์เนี่ยมันก็ดันถลกขึ้นนะคะทุกคนจนน้องจะต้องดึงลงนะคะ เพื่อให้มันคืนทรงเดิมค่ะ แต่ LISA ก็จัดการชุดได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนตัวก็ว่าสวยดีนะคะทุกคนอาจไม่ใช่ชุดที่เหมือน performance ที่น้องเคยใส่แต่ detail ใช้ได้เลยนะคะ มีการติดปีกตรงช่วงสะโพกด้วยเหมือนปีกนางฟ้าแล้วชุดนะคะ สวยมากเล่นแสงดีเลยค่ะ และสถิติต่อมานะคะ ยอดการค้นหาบน Google หลังจบโซโล่ของทั้ง สี่ สาวนะคะ LISA ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของสมาชิก Blackpink อยู่เลยค่ะ มาต่อกันด้วยที่เมื่อวานนี้นะคะ LISA บอกกับโรเซ่ว่าจะมาร่วมแสดงด้วยนะคะ เพราะครั้งก่อนเนี่ยมาไม่ทันน้องแต่งหน้าอยู่นะคะ แต่วันนี้ LISA มาทันแล้วค่ะ LISA ก็เลยร่วมแสดงด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะคู่นี้ และช่วง encore นะคะ ครั้งนี้เป็นคิวของ LISA ค่ะ เมื่อวานเนี้ยสี่สาวนะคะร้อง เอ พี ที ค่ะ แต่วันนี้นะคะร้อง Fuck Up the World ค่ะ และเซอร์ไพรส์ก็อยู่ที่เจนนี่นะคะ ลงไปนอนแบบพี่แดนเซอร์นะคะ ส่วนพี่ JISOO เป็น LISA ค่ะ คร่อมเจนนี่นะคะ แล้วก็สะบัดผมโชว์ความเซ็กซี่ใหญ่เลยค่ะ LISA คือตกใจเลยนะคะ คือพี่เนี่ยรอ LISA มาตลอดนะคะ เกี่ยวกับท่าเต้นนี้นะคะ สงสัยเนี่ยพี่คงจะซ้อมมาแล้วค่ะ เลยสะบัดฉ่ำเลยนะคะ ปังมากเลยค่ะพี่จี้และข่าวต่อมานะคะ LISA ในตัวอย่างล่าสุดของรายการ Hitmaker ทาง Netflix นะคะ ที่จะ on air จริงคืนวันพรุ่งนี้นะคะ มีช่วงหนึ่ง LISA นะคะ บอกกับทางผู้เข้าแข่งขันแต่งเพลงนะคะ ที่จะทำเพลงให้กับ LISA เนี่ยทั้ง สิบสอง คนว่ากำลังมองหาแนวเพลงที่ติดหูแล้วก็สดใสนะคะ จังหวะไม่ช้าเกินไป พอ LISA เนี่ยเป็น performer นะ เลยอยากให้มีท่าเต้นเข้าไปด้วยค่ะ ถ้ามีท่อนแรปด้วยก็จะเยี่ยมเลยนะ ซึ่งคนเนี่ยสังเกตชุดกับทรงผม LISA นะคะ เพราะมันคือชุดเดียวกับช่วงคริสต์มาสนะ เมื่อปีที่แล้วเลยค่ะ LISA เนี่ยถ่ายงานซ้อนกันสุดๆค่ะ ก็ว่าทำไมทีมงานอยู่เต็มห้องนะคะ ที่แท้ก็ถ่ายงานซ้อนๆกันไปเลย แผนงานของ LISA เนี่ยยาวๆไปเลยนะคะ เหลือแค่ปล่อยออกมาให้พวกเราเนี่ยได้รับชมเท่านั้นค่ะ รอฟังเพลงใหม่ของลิซ่ากันได้เลยนะคะลิลลี่ แต่ไม่รู้ว่าจะมาช่วงไหนนะคะ เพราะรายการเนี่ยคงต้องเล่นซีนผู้เข้าแข่งขันไปก่อนเนาะ แล้วทางรายการนะคะก็มีการอวยยศด้วยนะคะว่าควีนลิซ่าของเราแทบรอไม่ไหวแล้วที่โลกจะได้ยินสิ่งที่นักแสดงเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อลิซ่านะคะ เขาให้คะแนน สิบเอ็ด เต็ม สิบ เลยค่ะ อดใจรอพรุ่งนี้กันหน่อยนะคะ พวกเราจะได้รับชมแล้วค่ะ ก็ช่วงเช้านี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ